มาดูเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมช่วยกัน เพราะว่าเครือข่ายปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาทำก็เป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับปปช.เขาเรียกว่าปปช.ภาคประชาชน นะครับเหตุการณ์ที่จังหวัดพังงาที่โยธาของจังหวัดพังงาไปทำโครงการต่างๆ13 โครงการใช้งบประมาณ167 ล้าน และปฏิบัติการเพจหมาเฝ้าบ้านนี่เขาก็ไปตามดูไล่ดูการจัดซื้อจัดจ้างไปเจอต้นรวงผึ้งต้นหนึ่งตั้ง 50,000 กว่าไปเจออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอขึ้นไปทีละภาพครับทีมงานนะขอกลับไปเริ่มต้นอีกทีนะเพื่อจะได้ดูว่าเนี่ย เริ่มต้นจากต้นทองอุไรแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะต้นใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าทองอุไรในต้นละ 6,090 บาท 50 ตังค์ถัดไปครับ ถัดไปรวงผึ้ง 20,098 บาท 65 สตางค์อันนี้ต่อต้นนะยืนต้นเรียวไม่มีใบเสียขนาดนี้นะต่อไปครับไล่ไปเลยครับ นะฮะเมืองพังงาผู้ใหญ่ใจกว้างซื้อเครื่องเล่น 1.48 ล้านนะครับไล่ให้เห็นตัวเลขเลยว่าซื้อแพงซื้อถูกที่เขาเอามาแฉเพราะว่าซื้อแพงต่อเลยครับ อันนี้ก็กระถางใบละ 27,000 ครับกระถางนั้นนะที่เป็นปูนนะครับ 27,000 ต่อใบนะ ต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้โครงการอยู่หลังศาลากลางจังหวัดพังงา 4,500,000 ต้นหนึ่ง 50,000 กว่าบาทนะไล่ไปเลยครับ หูกระจงต้นหูกระจง7 ล้านการละประพฤติ 900,000 ไล่ไปแล้วครับ ไล่ไปเนี่ยต้นโซลาร์เซลล์ 55,089 บาทแพงไหม <laughs> นะแพงไหมแพงเนาะต้นละ 55,000 แล้วไปตั้งไว้ตรงนี้แล้วตั้งให้ใครอะครับตั้งให้นกเกาะเหรอหรือตั้งให้ใครไปเดินไปวิ่งอยู่ถนนเส้นนี้เลยเอาแสงสว่างให้ใครไม่ทราบ นะครับหมดไป30 ล้านได้พื้นที่มาอย่างสภาพที่เห็นต่อเลยครับ อันนี้ปูตัวนี้เขาเรียกว่าปูทับปุดตัวเดียว 350,000 ฮะ ในนั้นมันต้องเป็นปูทองคำนะ ไล่ไปเลยครับนี่3 ตัว3 ตัวล้าน นะครับมีปลากระเบนตัวหนึ่งทางใต้เรียกปลาจ้องม่องหรือเปล่าเนี่ย นะครับ3 ตัวล้านไล่ไปดูทีละตัวก็ได้ครับนะมีกุ้งตัวนี้ถัดไปฮะ นะครับอันนี้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมหรือคนละตัว ถัดไปครับ นะฮะเนี่ย3 ตัวล้านครับตัวแปลว่าตัวหนึ่ง 500,000 กว่าบาทนะครับ ผ่านไปครับ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วครับมานั่งตัวละ 57,896 บาทดูมานั่งเนี่ยนะ นะครับอันนี้ก็ป้ายชี้ทางการท่องเที่ยวนะครับถัดไปแล้วครับ นี่สระน้ำพุนี้20 ล้านครับ ต่อเลยครับ แค่นี้120,000อันนี้อีกที่หนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่ที่พังงานะครับไปต่อเลยครับ อันนี้เก้าอี้พักเด็ก 8,000 บาทค่าติดตั้งอีก200นะครับเก้าอี้ตัวนี้นะเวลาแม่อุ้มลูกเข้าห้องน้ำนะแม่มีลูกเล็กลูกอ่อนนะไปวางพักตรงนี้เก้าอี้พักเด็ก 8,200 รวมค่าติดตั้ง ไปดูอันนี้ก็โถปัสสาวะนะครับของผู้ชาย2ชุด 25,720 บาทนะครับก็คล้ายๆโถทองคำเหมือนกันนะ อันนี้ก็มานั่งเพื่อชุมชน 25,063 บาท 50 ตังค์นะครับอยู่ในสวนนะเป็นม้านั่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ที่ปปช.เขาเข้าไปตรวจสอบพื้นที่อันนี้ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดู ว่า ส่วนราชการ นะครับอันนี้ก็ของจังหวัดพังงาโดยโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ เพราะใครที่ทำโครงการที่คิดว่าต่อไปนี้จะไม่มีคนรู้จะไม่มีคนเห็น เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมเสนอปปช.ปปท.ต่อไปเลยก็ได้ครับจัดซื้อจัดสร้างเสร็จปั๊บนี่เอาเข้าเว็บไซต์ประกาศให้ประชาชนทราบว่าคุณซื้อต้นนี้เท่าไหร่ซื้อไอ้นี้เท่าไหร่ม้าหินเท่าไหร่ปูเท่าไหร่ปลากระเบนตัวหนึ่งเท่าไหร่ไอ้ต้นไฟโซลาร์เซลล์นี้เท่าไหร่ ให้หมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาดูให้ประชาชนเขาตรวจสอบ นะครับแล้วก็ทุกตัวที่ไปติดตั้งไว้เนี่ยเขียนราคาไว้ด้วยดีไหมล่ะครับ ชาวบ้านเขาจะได้ช่วยกันตรวจสอบ มาเก้าอี้มานั่งเนี่ยตัว 2-3 หมื่นเนี่ยเขาเห็นปั๊บเขาไม่กล้านั่งกลัวมันพังกลัวชำรุดต้องรักษาเอาไว้อย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันต้องไปทำเพิ่มเนี่ยต้องกำหนดมาตรการกันขึ้นมานะครับเพราะว่าดูเรื่องปัญหาแบบนี้เนี่ยสังคมวิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านปปช.ภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนไหวและตรวจสอบเรื่องนี้ นะครับใครที่ทำใครที่ตั้งเรื่องใครที่เซ็นอนุมัติและก็ใครที่เป็นคนรับงานรวมถึงใครที่เป็นคนรับจ้างคือบริษัททั้งเอกชนนะครับคนเขียน TOR เอกชนนะครับผู้รับจ้างผู้รับงาน ต้องรับผิดชอบไหมปปช.สตง.ปปท.ที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ภาคประชาชนเขาขับเคลื่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับ